สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในอีเกียกันอีกแล้วนะหลังจากที่สงกรานต์เนี่ยที่ผ่านมาผมนั้นเอ่อได้กลับต่างจังหวัดนะครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาอัดไม่ได้มาเล่นเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็มาอยู่ในอีเกียใน map สี่หนึ่งสองสองกันนะครับผม map ที่เวลาเราค้นหาไปตรงหน้าเกมเนี่ยคือมันไม่เจอเว้ย map เนี้ยแต่ว่ามีน้องคนหนึงนะครับน่ารักมากเลยส่ง map นี้นะครับมาให้ผมในแชทของเฟซเพจนะชื่อ map เนี่ยมันชื่อว่าสามศูนย์ศูนย์แปดนะครับขีดสี่หนึ่งสองแล้วก็แฮชแท็กนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเอาไป search เนี่ยคือมันจะ search ไม่เจอเว้ยคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมไหนนะครับที่อยากเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะสำหรับวันนี้ครับคอนเทนต์ก็คือผมกับเซนนั้นจะมาเอาชีวิตรอดในคืนเหลืองกันนั่นเองครับแล้วก็จะมาสร้างบ้านนะครับคืนที่เราเจอกันในตอนนี้นะครับก็คือคืนเอ่อลบสี่สิบแปดนะครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วซึ่งไอ้พนักงานเนี่ยคือคุณผู้ชมจำได้ว่าไอ้คลิปที่ผมนั้นมารีวิวเวอร์ชันใหม่เนี่ยคือไอ้พนักงานมันไม่ยอมตีผมใช่ป่ะพนักงานใหม่อ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันตีเราเว้ยแล้วคือมันวิ่งแบบวิ่งอย่างเร็วเลยไอ้ตัวเนี้ย <laughs> คือพนักงานที่ผมเจอตอนนั้นนะครับคือมัน bug ไงแต่ว่าตอนนี้นะครับมันมันน่าจะไม่ bug แล้วนะเดี๋ยวตอนนี้ผมกับเซนขอหากันแป๊บหนึ่งนะครับ
Later.
น่าจะไม่ทันเซนตอนนี้ตอนนี้เหลืออีกสามสองหนึ่งสวยแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้เข้าสู่คืนที่สี่สิบแปดเลยครับคุณผู้ชมครับ ระหว่างทางนะครับแล้วก็เก็บอาหารไปเรื่อยเซนก็ผิวปากเรื่อยๆนะครับ โอเครู้สึกว่าโอ้เสียงมาแล้วเสียงพนักงานมาแล้ว โอ้จะรูปภาพตามทำแบบรัวๆเลยคุณผู้ชม ไม่คือแบบนี้มันแบบเดือดจัดและ day คือ day ที่สี่สิบแปดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมถือไฟให้คุณผู้ชมแล้วกันนะ โอเคเพื่อจะไม่มืดจนโอ้โหมันยังตามแม่งตามไม่เลิกเหมือนที่ผมเคยถามคุณผู้ชมไปนะครับสรุปแล้วนะครับเออเวอร์ชันนี้นะเป็นเวอร์ชันที่ผมชอบเล่นมากกว่านะครับมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีอะไรแปลกใหม่ให้เล่นก็ได้นะครับ เฮ้ยเซนไม่เจอบ้านวะ
โอ้ยหนูเจอแล้วบ้านหลังเนี้ย
เราเข้ามาหลบที่นี่ก่อนได้นะ มีสองชั้นด้วย วิ่งวิ่งมาได้ปะน่าจะอยู่แถวเซนอะเนี่ยผิวปากละ
โอเค พี่แต่จริงๆแถวนี้แบบอาหารเยอะมากพี่
ใช่ใช่ใช่แถวนี้อาหารเยอะจริง
หรือว่าเราจะมา renovate บ้านหลังนั้นดิ
ได้ renovate ก็ได้เพราะว่ามันเป็นบ้านประมาณสามชั้นด้วยนะ
พี่พี่ เอาหน่อยดิ
นี่ไง
โอเคหนูอ้อมมาไกลมาก
<laughs> วิ่งวนอย่างไกล
อันเนี้ยบ้านหลังนี้แหละที่ที่หนูเจออะ
<laughs> ใช่เหรอ
เออหนูจำทางเข้าตรงนี้ได้เนี่ยของหนูนะ
คือเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเขาก็น่าจะออกจากเซิร์ฟไปแล้วนะเพราะงั้นคือเราจะถือวิสาสะนะครับในการ renovate บ้านเขาให้มันสวยขึ้นอะไรกันนะจะไม่ถือเป็นการรื้อนะครับถือเป็นการ renovate อะไรกันนะครับคุณผู้ชม
แต่คือของเขาเต็มมากอะ
แล้วมันดีไม่ดี
ดีดิ <chuckles>
โอเค ดีดีดีเราได้ไม่ต้องไปขนมาเพิ่มนะครับ
ใช่เราก็แค่แบบปรับปรุงนิดหน่อยแต่เขาทำไว้ดีมากอะ แบบเนี่ยดีอะคือดีแบบดี
คือทางเข้าบ้านก็ดีนะมีแบบไฟครบแล้วก็มีหุ่นตั้งวางแบบอารักขาอยู่
ซ่อมบ้านตอนนี้เลยเหรอ
เออตอนนี้พนักงานมันมันมันติดอยู่ <laughs> ไอตัวรูปมันติดอยู่เดี๋ยวพี่เอาพวกหุ่นมาวางไว้ข้างหน้าหน้าก่อนนะ
ได้ได้งั้นเดี๋ยวหนูจะคือเราก็ปรับให้มันเข้าทรงที่เราต้องการไหม
เออตรงนี้คือบันไดที่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเพราะงั้นนะครับผมจะเอาไว้ข้างในก่อนแล้วกันนะเผื่อเผื่อได้ใช้ไง คือตัวนี้คือมันติดอะไรวะ อ๋ออุ้ยอุ้ย มันลุม <laughs> มันลุมฆ่าเด็กผู้หญิงอยู่ไม่ได้ติด
เอาเอาน้องมาด้วยดิ
น้องไหน
เอาก็ลุมฆ่าใครอยู่อะตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
โอเคสวย
<laughs> ตายไปแล้วมันถึงวิ่งมาหา ขอสักทีได้ปะ ขอสักทีขอสัก ตีไม่ได้ทำไมตีไม่ได้วะโอ้รู้สึกว่าเน็ตน่าจะกาก
<laughs>
ให้ทายนะครับคุณผู้ชมว่าตอนนี้ผมกำลังทำอะไร ใช่แล้วครับผมกำลังเดินหาโคบาอยู่นั่นเอง <laughs> กำลังเดินหาแฉลงของเราอยู่นั่นเองนะครับ อุ้ยฝั่งนี้ก็มีบ้านคนว่ะ เพราะว่าโอ้ยแต่ฝั่งนี้คือโดนรื้อจนเละหมดแล้วนะครับ คือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเวอร์ชันนี้มันจะมีคืนหมอกลงเหมือนเหมือนเวอร์ชัน default หรือเปล่านะ
โอ้ยแต่หนูต้องการไม้พาเลทว่ะ
เอาไม้พาเลทเหรอ
เอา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 ไปแบบทำให้บ้านมันสวยขึ้น
บ้านนี้แอบพกปืนด้วย เซนบอกว่าเซนต้องการไม้พาเลทนะครับแต่สิ่งที่เราเอามาคือ ปืน <laughs> แล้วเป็นปืนปลอมด้วยนะกฎคือเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมถ้าเกิดตายคือต้องออกเกมโดยทันทีนะครับกฎเดิมนะครับกฎของการเอาชีวิตรอดของเรา งั้นเซนสร้างบ้านไปก่อนไหมเดี๋ยวพี่ไปเอ่อหาอาหารก่อนแล้วก็หายามาให้
ได้อยู่แต่ว่ายากับอาหารอยู่ใกล้แถวเราเนี่ยแหละเต็มไปหมดเลย
ได้ได้เดี๋ยวไปขนมาให้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากดูมุมมองการสร้างบ้านเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับที่ช่องกอมมี่นะสิ่งที่ผมกำลังกวาดสายตาหาตอนนี้นะครับไม่ใช่ยาครับคุณผู้ชมแต่ว่า <laughs> เป็นปืน <laughs> อยากได้ปืนอีกกระบอกนึงอ่ะ เอ่อตรงแถวนี้นะครับมีพนักงานใหม่อยู่นะเพราะงั้นคือเราต้องจำครับเวลาเราวิ่งหนีมาคือต้องอย่าวิ่งมาเจอมันนะครับคือมันคือมันวิ่งมันก็ตีเราแบบรัวมากเว้ยตัวเนี้ย อันนี้คือเรามีโซนไว้อาหารยัง
ยังเลยหนูกำลังสร้างกำแพงอยู่
เอองั้นอาหารพี่เอาไว้ตรงชั้นแรกแล้วกันนะ
พี่ไม่ช่วยหนูหาไม้ผลิตหรอ
อยากได้เหรอ
อยากได้ดิ
อยากได้ก็หาเอง
<laughs>
<laughs> เราเล่นเราเล่นเดี๋ยวช่วยหา <laughs> โอเค drop ยาวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ากระเป๋าเรามันเต็มนะครับ เออส่วนอันนี้เราเราเก็บไว้กินเองก็ได้เพราะว่าผมต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับพลังงานมันน่าจะกินเยอะอยู่นะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกห้าสิบวินะครับโดยประมาณไฟก็จะดับอีกแล้ว เก็บยาไม่เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้นะครับเหลือเวลาอีกสามสิบวิกับพนักงานใหม่ที่มัน <laughs> ยืนอยู่ตรงหน้าเรา โอเคก่อนที่ไฟจะดับนะครับอีกยี่สิบแปดวิผมว่าผมต้องเก็บไอติมตรงนี้มาสักหน่อยนึงละไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไหนๆก็มาแล้วนะครับ สิบวิสุดท้ายครับคุณผู้ชมเอออย่าพึ่ง โอ้ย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  ไฟดับปุ๊บเน่าเลย คือเมื่อเราห้ามตายเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยครับก็น่าจะเป็น first aid นี่แหละนะโอเคเก็บติดตัวไว้สักสามอันนะครับ
ได้ไหมไม้พาเลทอะ
ไม่ได้สักอันเลย
โอ้โห
<laughs> ไม่มีเลยคือมันคือเออมันมันไม่ได้อยู่แถวโกดังอะ
ตอนเช้าเราจะมาทำอีกทีนะตอนนี้เราก็เอาไม้พาเลทมาวางๆไว้ก่อนแล้วกันแบบมั่ว
ใช่ครับคุณผู้ชม คือเวลาตอนกลางคืนเนี่ยคือเวลาทำงานนั่นเองนะ เดี๋ยวผมจะขนไม้พาเลทกับเซนแบบเบิ่มๆไว้ก่อนเลยกันนะ เดี๋ยวตอนเช้านะครับก็ค่อยมาตกแต่งบ้านกัน พอตอนเช้านะครับมันก็จะเข้าสู่ช่วงวันที่ห้าสิบนะครับ โอเค แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นคืนมิเนียนนั่นเอง คืนเหลืองนะครับที่หลายๆคนเกลียดกันนะนะรวมถึงผมด้วยนะครับ คือเสียงปิดไฟมันทำให้ผมนะไม่อยากเล่นเลย <laughs> เสียงปิดไฟคือหลอนจริง เซนได้ยินยัง
<laughs>
ใช่ครับเสียงปิดไฟมันคือแบบนี้แหละ <laughs> คิ้วเสียงลิงร้อง
อย่าไปลงนะ
ได้ได้ได้
<laughs>
Later.
และนี่คือเหล่าบรรดากองทัพไม้พาเลทที่เราขนมานะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเซนจะเอาไปทำอะไรนะ ภารกิจหลักของเรานะครับก็คือไปหา เอ็ม สี่ มาอีกหนึ่งกระบอกนะ <laughs> เราจะเป็นแลมโบ้ปืนคู่นะคุณผู้ชมในคืนเหลือง อ่า ในที่สุดนะครับ เราก็เจอปืนแล้ว โอ้ โอเค เรียบร้อยครับ เอ็ม สี่ ปืนคู่ของเราในที่สุดนะครับผม <laughs> ทำไม ทำไมเราแบบทำตัวไร้สาระจังเลยวะ สิ่งที่ผมกำลังสร้างนะครับก็คือความปลอดภัยของบ้านของเรานั่นเองนะ นี่นะครับ เป็นไง เอ็ม สี่ คู่ <laughs> คือมีพนักงานคนไหนนะครับ กล้าเข้าใกล้บ้านเราอย่างแน่นอนเว้ย
A few minutes later.
สาม สอง หนึ่ง มาแล้ว โอเค เวลาได้ยินบ่อยๆ มันก็เริ่มชินนะครับ เฮ้ย ทำไมพอคืนเหลืองคือมัน มันไม่วิ่งตามวะ ฮัลโหล คือมันเป็นอะไรไปหมดแล้วก็ไม่รู้นะคุณผู้ชมตอนนี้ เฮ้ย จะวิ่งหรือจะไม่วิ่งเนี่ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้ว ไม่ โอ้ย โอ้ อย่า อย่า โอ้โห โอ้โห เลือดเหลือสี่สิบสี่ คือถ้าเทียบกับคืนธรรมดาแล้วนะครับ เหมือนไอ้หมอนี่มัน มันไม่ค่อยสนใจเรายังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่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 อย่าเล่นแบบนี้ ไป
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันเข้าบ้านเราเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้มันเข้าบ้านเราได้แล้วคุณผู้ชม โอ้โห วิ่งลุยบ้าน รู้สึกว่าตอนนี้มันจะบั๊กแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบั๊กบ้าเลยมันตีกูได้ด้วยเนี่ย
เราจะขังมันไว้ตรงนี้นะ
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่านะคุณผู้ชม สิ่งที่ผมจะทำนะครับก็คือพาคุณผู้ชมไปหาไอ้เจ้าพนักงานใหม่นะครับ โอเค ผมจะพกปืนไปด้วยแล้วกันนะ <laughs> ถึงรู้มันยิงไม่ได้นะครับ แต่พกไว้อะคือมัน คือมันเท่ดีไง คือตอนนี้นะผมเจอพนักงานใหม่แล้วเว้ยคุณผู้ชม คือมันไม่วิ่งไล่เราเว้ย บั๊กอีกแล้วเหรอ อุ้ย คือมันน่ากลัวมากเว้ยตัวเนี้ย อย่าไป jump scare ก็พอมึงอะ ไม่วิ่งไล่จริงเหรอ ผมเสกมันมาในเซิร์ฟ วี พี คือมันวิ่งไล่นะเว้ย โอ้โห ตบหัวได้รัวๆเลย <laughs> ตบหัวเป็นเพื่อนเลยเนี่ย พลังงานจะหมดนะครับ ตบ ตบเอาไปสักทีนึง สามสองหนึ่งแล้วนะครับ
โอ๊ย ตัวนี้มันไม่ยอมออกจากบ้านเราอะ
คือตอนนี้นะครับดูเหมือนที่บ้านมันจะมีปัญหาแล้วนะคือไอ้เจ้าตัวดำนะครับมันไม่ยอมออกจากบ้านเรา <laughs> มันทำให้เซนนะไม่สามารถตกแต่งบ้านได้ <laughs> เฮ้ยแกนี่มันตัวปัญหาจริงๆเลยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าผมหรือมันนะครับที่เป็นตัวปัญหานะ <laughs> คือตบไม่ได้ด้วยเนี่ย
Fifteen minutes later.
ตอนนี้อาหารของเราเนี่ยครับก็น่าจะกินไปได้อีกหลายวันเลยนะกว่ามันจะหมดนะครับแล้วกว่าที่เราจะต้องออกไปหาอีกนะ โอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะตุนอาหารให้มันเต็มตัวผมแล้วกันนะครับตอนนี้ช่องว่างในกระเป๋าของผมนะครับเหลืออีกสิบสามช่องเลยนะครับเพราะงั้นคือเราต้องไปตุนให้มันเต็มตัวไว้
บ้านเราก็ไม่มีอะไรมาก ก็จะมีห้องครัว แล้วก็มีห้องนอนนะ โอเค แล้วก็จะมีห้องนั่งเล่น ก็คือตอนนี้เราอยู่กัน สาม คน เราก็จะมีเตียง สาม แล้วก็เก้าอี้ สาม นะ โอเค แล้วก็จะมีอาหารประมาณนี้
มันอาจจะดูไม่สวยเหมือนที่คุณผู้ชมเคยเห็นพวกเราสร้างนะครับก็เป็นเพราะว่าเรามาเล่นในเซิร์ฟสาธารณะนะ มันไม่ใช่ในเซิร์ฟ วี ไอ พี นะครับเพราะงั้นคือถ้าเกิดหาอะไรได้นะครับก็จะพยายามเอาเข้ามานะอย่างโต๊ะคอมนะครับก็หามาได้ประมาณนี้ส่วนชั้นล่างนะครับก็เป็นพวกปืนพวกบันไดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือครัวนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่นก็เป็นสามโซฟานะครับแล้วก็สามเตียงคือเพื่อนคนนี้นะครับเขาอยากจะมาอยู่กับเราด้วยนะครับเราก็ไม่ได้ขัดอะไรนะเพราะเขาไม่ได้รื้อบ้านนะครับเขามาช่วยเราด้วยซ้ำนะครับ โอเคเมื่อกี้นะครับตอนที่มันมืดผมรู้สึกว่าตรงโซนอาหารเรามันจะมืดเกินไปนะครับผมก็เลยไปเอาไฟสองดวงนี้มาติดไว้นะ เอาแล้ว อุ้ยทำไมทำไมตัวนี้มันอยู่นี่เนี่ย พร้อมยังไงสำหรับการหาอาหาร
แป๊บหนึ่งขอตุนข้าว ตุนข้าวตุนน้ำก่อน
อยู่ตรงนี้ศูนย์อาหารที่พี่มาเอาไว้
ว้าว
อุ้ย เซนเซนช่วยหน่อย
คืออะไร
ช่วยตบมันนี่ไง
พี่ไม่อยากออกเหรอ?
ไม่ไม่ไม่มันตบแรงมาก
อุ๊ย อุ๊ย ๆ หนูแตกแน่เลยว่ะ อุ๊ย โอ้โฮ อื้อฮือ อุ๊ย อื้อฮือ
เฮ้ย หนีหนีก่อน จูก่อนจูก่อน แล้วคือมันตามแบบตามติดมาก เฮ้ยทำไมมันทุบรัวเลยอะเทรดเทรดกูมาเทรดมานี่อ๋อ ไม่เลือดเหลือห้าเจ็ดคุณผู้ชม โอเคนี่ศูนย์หายอยู่นี่เซน
โอเค หนูกำลังเติมเลือดอยู่
ผิวผ้าอยู่
โอเค เจอแล้ว เจอ หนูเห็นพี่
อย่ามาอยู่กับกุ้ง เอออย่าอย่า หิวนะคุณผู้ชมครับอ๋ออย่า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 ขอหิวแป๊บนึง
หนูไม่ได้เอาที่ heal เลือดมา
พี่ไม่ได้เอาเลือดมาคือตอนนี้ตอนนี้เลือดเราหมดแล้วคุณผู้ชมเออมันตบตบเราไม่ยั้งนี่มันอยู่กับพี่
ตุนอาหาร
ผิวปากแล้วผิวปากแล้ว
โอเค
อยู่กับพี่ เลือดสามเก้า สูตรหารอยู่นี่
โอเค
เห็นยัง
เจอแล้ว เจอพี่แล้ว
เลือดยี่สิบเก้าแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงคือคือต้องหาที่แอบ อ่าตรงนี้อาหารเต็มเลย
หนูเทรดได้ไหม?
โอเครอด เกือบตาย เฮ้ยผมมีอยู่นี่อีกเหรอ ไม่ สิบสี่พี่ทำไมตีแรง เลือดเลือดหนึ่งเซนเซนเลือดหนึ่ง
พี่อยู่ไหน?
กินกิน กินกินขนมปังกินขนมปังกินขนมปัง
พี่ ๆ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  มันตามพี่อยู่ เฮ้ย พี่ทำไมมันตามพี่?